ขอต้อนรับสู่วันที่สี่ ภูมิปัญญาของร่างกายของเรา วิสัยทัศน์ของเราเกี่ยวกับสุขภาพที่สมบูรณ์แบบ การพูดคุยถึงวิธีการที่เราสามารถใช้ประโยชน์ จากความสง่างามของร่างกายที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ร่างกายของเราตอบสนองต่อวงจรต่างๆ ช่องทางการสื่อสารที่เราสร้างขึ้นภายในกับตัวของเรา คุณเคยสังเกตไหม เมื่อคุณมีความสุข หรือเศร้า สมองของคุณจะส่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เหล่านี้ไปในทุกๆส่วนในร่างกายของเรา ร่างกายจะมีปฏิกิริยาตอบสนองในแบบเดียวกัน ต่อสัญญาณเคมีเหล่านั้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันจึงสำคัญมากที่เราให้ความสนใจกับสิ่งที่เรากำลังส่งไปยังร่างกายของเรา เพราะสิ่งหรือข้อความที่เรากำลังส่งไปนั้น มีบทบาทที่สำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีของเรา ทำให้เกิดผลเชิงบวกกับเรา ดังนั้นเรามาดูกันต่อว่าการที่เราจะเพิ่มเติมให้ชีวิตของเรานั้นยอดเยี่ยม คือให้ร่างกายของเราและพลังความคิดสร้างสรรค์ของเรา ให้สุขภาพของเราแต่ละคนดีเยี่ยมนั้น เราจะเข้าสู่สภาวะนั้นได้อย่างไร ในบทความพระเวทที่มีชื่อเสียงพูดถึงว่า เป็นหน้าที่ของเราต่อมวลมนุษยชาติที่จะมีสุขภาพที่ดีอย่างสมบูรณ์ เพราะเราคือระลอกคลื่นในมหาสมุทรของสติ เมื่อเราป่วยแม้เพียงเล็กน้อย เราก็จะขัดขวางความกลมกลืนของจักรวาล ร่างกายของเราองค์ประกอบที่น่าอัศจรรย์ การเต้นรำของจักรวาล ร่างกายของเราเป็นพาหนะที่เชี่ยวชาญและฉลาดสำหรับจิตใจและจิตวิญญาณ ซึ่งร่างกายของเรามักจะทำงานตามธรรมชาติ และทำงานอย่างง่ายดาย เพื่อรักษาและปฏิบัติการอย่างเหมาะสมที่สุด ที่จะคืนความสมดุลสู่ธรรมชาติ ในศาสตร์อายุรเวท เป้าหมายของการมีชีวิต คือการคืนร่างกายกลับสู่สมดุลที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน ไม่ว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมจะบอกเราว่า หากต้องการหาสมดุลนี้ และมีสุขภาพที่ดี เราต้องดูแลรักษาตัวเองอย่างไร ดังนั้นตรงกันข้าม เราต้องดูแลร่างกายของเรา ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์ ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ที่ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบภายใต้แนวทางเดียวกัน และอวัยวะที่ควบคุมความฉลาดนั้นก็คือสมอง ซึ่งเป็นระบบออกแบบมาเพื่อรักษาชีวิตเราไว้ เซลล์ของเรามีการทำงานที่พิเศษและสมบูรณ์แบบสำหรับอวัยวะและเนื้อเยื่อในแต่ละส่วน พวกเขาเรียนรู้ที่จะร่วมมือกันและกันอยู่เสมอในการสื่อสารกันอย่างต่อเนื่อง แพทย์รักษาระบบต่างๆของร่างกาย โดยเพิ่มสิ่งที่ขาดหายไปเมื่อการรักษาตัวเองล้มเหลว ด้วยตรรกะเดียวกันกับทุกสิ่งที่เราทำเพื่อดูแลร่างกาย เราเป็นเพียงส่วนเสริมเพื่อให้ร่างกายของเราดูแลสมองและประสาทส่วนกลาง ระบบส่งข้อความอย่างต่อเนื่อง สร้างวงจรป้อนกลับของข้อมูลโดยอัตโนมัติอีกด้านหนึ่ง ผลกระทบจากเจตจำนงเสรีและทางเลือกนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจดจำและการรับรู้ประสบการณ์ การเลือกประจำวันของเรา การป้อนวงจรกลับเข้าร่างกาย ส่งสัญญาณทางเคมีจากสมองถึงตัวเรา วงจรเหล่านี้ทำงานบนกลไก และเกี่ยวข้องกับเซลล์ ไม่มีความแตกต่างระหว่างข้อความที่เริ่มด้วยอารมณ์ หรือข้อความที่เริ่มด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจน หรืออะดรีนาลีน ขณะออกกำลังกาย การได้รับสารอาหารที่เหมาะสม การหลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ ทางกายภาพ บทบาทในการที่เรามีสุขภาพที่ดีโดยรวม สิ่งที่สำคัญกว่าคือข้อความที่เซลล์ของเราได้รับจากร่างกายที่เป็นกลไกอัจฉริยะ การควบคุมโดยสมอง ลดข้อความเชิงลบ และเพิ่มข้อความเชิงบวก ในขณะที่เราเริ่มทำสมาธิ ให้เราพิจารณาจุดศูนย์กลางของเราว่า ฉันเชื่อในภูมิปัญญาของร่างกายของฉัน มนตราสำหรับวันนี้ โอม เพื่อเฉลิมฉลองการเชื่อมต่อของเรากับทุกสิ่งในจักรวาล ให้เราท่องมนตราว่า โอม จัดท่านั่งของคุณให้สบาย วางมือของคุณลงบนตัก แล้วหงายมือขึ้น หลับตาลงเบาๆ เริ่มสังเกตลมหายใจของคุณ ให้ลมหายใจเข้าและออกของคุณ นำความรู้สึกผ่อนคลายและสบายมากขึ้น เมื่อพบว่ามีเสียงภายนอกจากสิ่งแวดล้อม หรือคุณเผลอไปคิดเรื่องอื่น แค่กลับมาอยู่กับมนตรานี้ หรืออยู่กับความสงบสุขภายในของคุณ เมื่อคุณได้ยินเสียงระฆัง ให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง รู้สึกถึงลมหายใจ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ แล้วลืมตากลับมา ในวันนี้และวันต่อๆไปของคุณ ให้คุณระลึกถึงบทสนทนาที่คุณมีกับตัวเอง และพิจารณาความคิดที่เป็นศูนย์กลาง ถึงความเชื่อในภูมิปัญญาของร่างกาย ฉันเชื่อในภูมิปัญญาของร่างกายของฉัน ฉันเชื่อในภูมิปัญญาในร่างกายของฉัน นามัสเต